ก่อนอื่นก็แนะนำตัวก่อนแล้วกันนะครับผม ทุกคนอาจจะรู้จักในชื่ออาจารย์ติงเนาะแต่ว่าชื่อผม Idtisak Paopo นะครับก็ ประจำอยู่ที่หลักสูตร วิศวกรรมเคมีและชีวภาพนะครับก็จริงๆโจทย์วันนี้นะครับเท่าที่ เข้าใจโจทย์ก็คือว่าเป็นการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญนะครับผมก็ได้ทำการบ้านเพิ่มนิดหน่อยนะครับก็เวลาเราสอนหนังสือเด็กเนาะขั้นตอนแรกสุดเลยครับ ผมบอกว่าอ่านโจทย์ครับในหลายๆวิชานะครับอ่านโจทย์ นักศึกษาก็บอกว่าไม่เข้าใจผมก็บอกย้ำคิดย้ำทำเนาะก็บอกว่าอ่านโจทย์อีกรอบนึงอะไรเงี้ยครับอีกรอบนึงอีกรอบนึงไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะเข้าใจ ก็อันนี้เป็น สิ่งที่ผมรวบรวมตามที่ผมเข้าใจโจทย์วันนี้นะครับ ผมจะพยายามพูดในภาพรวมของหลักสูตรของเรานะครับเผอิญว่าผมเนี่ยก็เป็นประธานหลักสูตรของหลักสูตรวิศวกรรมเคมีและชีวภาพด้วยนะครับ ก็อย่างที่แจ้งไว้นะครับว่าผมไปทำการบ้านมานิดนึงว่าการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญเนี่ยมันคืออะไรนะครับผมจะใช้เวลาไม่น่าจะเกินครึ่งชั่วโมงนะครับเดี๋ยวผมจับเวลาแล้วนะครับก็ตอนนี้ก็ประมาณ 9:59 นะครับ ผมก็ไปเปิด หนังสือไม่ใช่เปิดหนังสือในอินเทอร์เน็ตนะครับก็ อันนี้ก็คือความหมายหลักๆนะครับแต่ว่าคำเวลาผม เข้าใจความหมายพวกนี้นะผมก็จะเอาคำหรือว่า keyword เป็นสำคัญนะครับก็การเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญเนี่ยถ้าเราคุ้นเคยก็ จะใช้คำว่า student center นะครับหรือว่า child center นะครับซึ่งจริงๆแล้ว ตัวผมเองนะครับผมก็คิดว่าถ้าจำความได้เนี่ยก็ คุ้นเคยกับคำศัพท์คำนี้มานานแล้วนะครับตั้งแต่เรียนสมัยมัธยมเนาะก็คุณครูก็จะพยายามบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีโปรแกรมนะแต่ว่านักเรียนเป็นผู้เรียนเป็นสำคัญนะครับแต่เราก็ไม่รู้หรอกว่าคุณครูเนี่ยเขาออกแบบยังไงแต่มีความรู้สึกว่าเราต้อง ทำงานมากขึ้นแล้วก็มีส่วนร่วมกับกิจกรรมต่างๆ ที่คุณครูเนี่ยอันนี้เล่าถึงตอนที่เราเป็นนักเรียนนะครับก็คุณครูก็จะมีใบงานเราก็เหนื่อยนะครับแล้วก็แต่ก็ตอนนั้นก็ไม่แน่ใจว่าคุณครูเขาเข้าใจระบบหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วผมก็ต้องออกตัวเลยนะครับว่าผมก็ ไม่ใช่นักการศึกษานะครับผมเรียนวิศวกรรมเคมีป.ตรีนะครับป.โทก็ด้านปิโตรเคมีนะครับป.เอกก็เป็นวิศวกรรมเคมีอีกเหมือนกันนะครับ ซึ่งไม่มีจังหวะไหนที่เราเรียนด้านการเรียนการสอนนะครับการเรียนการสอนก็มาพัฒนาตอนที่ เริ่มทำงานที่ม.อุบลนี่แหละครับก็ตอนนี้ก็ ผ่านปีที่ 7 แล้วนะครับ แล้วก็กำลังขึ้นปีที่ 8 นะครับ ก็คิดว่าการแชร์ความรู้วันนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์สำคัญ หลักๆ ผมจะพยายามเล่าถึงหลักสูตรของผมนะ แล้วก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผลงานผมนั่นแหละนะครับ ก็ต้องขออนุญาตผู้ที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับ ก็เห็นหลาย ๆ คนก็เข้ามาฟังแล้วนะครับ อันนี้สิ่งสำคัญก็คือผมเข้าใจว่า หัวข้อวันนี้น่าจะเป็น Student Center นะครับ แต่ว่า Student Center เนี่ยเรายังไงต่อเนาะผมก็ทำเว็บเดิมนะครับ ถ้าผม search นะครับ ก็จะเป็นอาจารย์ด้านการสอนเขาเขียนนะครับ ทีนี้เขาก็จะพูดว่าอาจารย์สมัยก่อนกับอาจารย์สมัยใหม่เนี่ยแตกต่างกันยังไงเนาะก็ ซึ่งเมื่อสักครู่เนี่ยที่อาจารย์สุรเจตหรือว่าอาจารย์รัฐพงศ์พูดเนี่ยเราจะปรับเปลี่ยนแล้วเราจะเป็นอาจารย์แบบใหม่แล้วนะครับ โดยเฉพาะอันแรกเนี่ยที่ผมยังไม่เคยใช้เลยนะครับ อันนี้ผมลอกเข้ามาเนาะซึ่งอาจารย์สุรเจตใช้แล้วนะครับ ก็คือ ไม่ได้เรียงเนื้อหา ไม่ได้เรียงเนื้อหา ซึ่งตัวผมเองเนี่ยผมไม่ได้ใช้เลยนะไม่ผมก็เรียงตามเนื้อหาเลยครับว่าบทที่ 1 บทที่ 2 บทที่ 3 อะไรเงี้ยครับ ผมก็เรียงไปเลยนะครับว่าผมจะ ทำยังไงใช่ไหมครับ แต่อาจารย์สุเจตพูดเมื่อสักครู่ก็คือเขาไม่ได้เรียงเนื้อหานะครับ แล้วก็อาจารย์สมัยใหม่ก็จะมีเทคนิคต่างๆนะครับ กระตือรือร้นในบทบาทของนักเรียนนะต้องยอมรับเลยนะครับว่าอาจารย์สมัยใหม่เนี่ยน่าจะ เหนื่อยมากๆเลยนะครับ ก็การแข่งขันมันสูงเนาะเด็กเราก็ยังเหนื่อยเลยนะครับ หางานยาก ตัวอาจารย์เองก็ต้องยอมรับว่าน่าจะเหนื่อยมากนะครับ สมัยก่อนก็อาจจะเน้นการจำเป็นหลักนะครับ นะครับ สมัยใหม่ก็อันนี้ผมพูดเฉยๆเนาะแล้วก็ ทดสอบก็ให้น้อยลง แต่จริงๆ แล้วเรามีกระบวนการทดสอบที่แตกต่างกันออกไปเหมือนท่านอาจารย์ประสิทธิ์ที่แชร์มานะครับ ก็เป็นแบบฝึกหัดที่เราทำ แบบอื่นๆนะครับ จะสังเกตว่าเด็กยุคปัจจุบันเนี่ยเขาจะไม่ค่อยเน้นวิชาการมากนะครับ แต่ว่าจริงๆ เราก็อยากจะปลูกฝังเข้าไป ในตรงนั้นแหละนะครับ ก็ผมเองก็พยายามว่าdefine ว่าเราควรจะเป็นอาจารย์ยุคใหม่เนาะอะไรที่อาจารย์ยุคเก่าที่เราคิดว่ามันล้าสมัยแล้ว หรือว่ามันไม่น่าจะมีประโยชน์กับปัจจุบันเนี่ยเราอาจจะต้องตัดออกไปนะครับ ก็แต่ว่าบางอย่างมันก็ดีนะ มันก็ยังเอามาใช้ได้นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ก็อีกอันนึงก็คือ มุ่งเน้น ผู้เรียนเป็นสำคัญนะครับ แล้วก็สร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆนะครับ ไม่ยึดติดกับห้องเรียนโดยเฉพาะปัจจุบันเนี่ยห้องเรียนเราไม่ใช่ห้องเรียนแล้วนะครับ เราอาจจะเป็นอย่างอื่นนะครับ ออนไลน์อะไรเงี้ยนะครับ ก็ อันนี้อาจจะเป็นทฤษฎีจ๋าไปหน่อยนะครับ ขอทฤษฎีอีกหน่อยละกันนะครับ อีกอันนึงก็คือกิจกรรมไหนบ้างนะครับที่อันนี้ยังเป็นเว็บเดิมนะครับที่ผมเอามานะครับ ที่ยังเน้นว่าเป็นผู้เรียนเป็นสำคัญนะครับ ก็ผมก็ list เท่าที่ผมเข้าใจมานะครับแล้วแต่ว่าอันนึงที่ผมสะดุดตาก็คือเขาบอกว่า Active Learning เนี่ย เป็นหนึ่ง ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญนะครับอ๋อโอเค อันนี้เข้าทางแล้วละนะครับ เราก็น่าจะใช้ Active Learning เป็นประจำนะครับสำหรับตัวผมเองนะครับ แล้วก็ทีมงานต่างๆที่ผมสอนด้วยนะครับ เราพยายามที่จะใช้ Active Learning แต่อื่นๆ ก็เป็นไปได้นะครับที่จะให้ผู้เรียนเป็นสำคัญนะครับ ก็คือ problem based อะไรเงี้ย research based นะครับหรือ project based อะไรเงี้ยครับหรือคำอื่นๆ พวกนี้ผมแทบจะ ไม่ได้เข้าใจความหมายลึกซึ้งนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเราอ่ะไม่ได้ใช้ด้วยนะครับอ่ะทีนี้ในสไลด์เนี่ยผมจะเน้นคำว่า Active Learning นะครับ พอเป็น Active Learning เนี่ยมันก็จะมีความหมายละนะครับ แต่ความหมายหนึ่งที่ผมอยากจะนำเสนอแล้วผมจะ เอาไปใช้ตลอดก็คือว่ามันมีคำว่า engagement ครับ engagement นะครับ ถ้าเราดึงความสนใจนักเรียนมาได้ แล้วก็มีส่วนร่วมกับกิจกรรมของเราเนี่ย ผมนะครับ อาจารย์ Idtisak เนี่ย <laughs> ก็ถือว่ามันคือ Active Learning เลยนะครับ ก็ทำยังไงก็ได้ให้เด็กมีส่วนร่วมนะครับ กิจกรรมต่างๆ จะเป็น quiz รูปแบบใหม่ๆ quiz ออนไลน์ หรือว่าทำคลิปวิดีโออะไรเงี้ยครับ ก็ทุกสิ่งทุกอย่างหรือว่าทำกิจกรรมที่เราออกแบบดีไซน์แล้วนะครับ สิ่งหนึ่งที่ต้องจำไว้ก็คือว่าอาจารย์ยุคใหม่เนี่ยน่าจะเหนื่อยมากนะครับ ในการเตรียมเอกสารต่างๆนะครับสำหรับสไลด์เนี่ยผมก็โอเค Active Learning ก็คือการดึงความสนใจเด็กๆ ให้มีส่วนร่วมกับกิจกรรมของเรานะครับ ซึ่ง ผมจะเข้าเรื่องนะครับ ในหลักสูตรของเราเนี่ย ก็อย่างที่บอกนะครับ มีอาจารย์ที่จบวิศวกรรมเคมีโดยตรงเนี่ย6ท่านนะครับ ก็มีผมมีอาจารย์จักริดอาจารย์ณัฐยาอาจารย์พุทธพรนะครับ อาจารย์ชนรงค์อาจารย์ชัดชัย แล้วก็เราอยู่ภายใต้ภาควิชาวิศวกรรมเคมีนะครับ ก็จะมีอาจารย์ทั้งภาคเนี่ย12 ท่านนะครับ ก็จะมี 2 หลักสูตรนะครับ วิศวกรรมเคมี แล้วก็วิศวกรรม สิ่งแวดล้อมครับ ซึ่งกิจกรรมที่ผมจะพูดเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นของ วิศวกรรมเคมีนะครับ เพราะว่าพอดีผมเป็นประธานหลักสูตรนะครับ แล้วก็ดึงข้อมูลบางส่วนของอาจารย์ท่านอื่นเนี่ยมาจาก ซานะครับ ผมดึงมาจากซา แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับที่ผมจะนำเสนอวันนี้นะครับ เริ่มต้นในหลักสูตรของเราเนี่ยเราดึงความสนใจเด็กเข้ามาในหลักสูตรเนี่ยเราทำมาได้ 2 ปีแล้วครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับ ดึงความสนใจก็คือว่าเราค้นพบว่าถ้าเราสอนแบบดั้งเดิมเนี่ยครับก็เลคเชอร์นะครับ อันนี้ก็คือเป็นโครงการเตรียมความพร้อมของนักศึกษานะครับที่เข้ามาในหลักสูตรของเรานะครับ ว่า นักศึกษาเนี่ยมีความรู้ด้านคณิตศาสตร์เพียงพอไหมนะครับ เราปรับมาเป็นการเรียนแบบออนไลน์นะครับ 100% ออนไลน์เลยนะครับ แล้วก็เรียนแบบการเรียนการสอนในแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็คืออยู่ภายใต้ UBUMS นะครับ แต่ว่าอันนี้ก็คือเด็กก็จะเข้าไปเรียนแล้วก็เรียนตาม speed ของตัวเองนะครับ สิ่งหนึ่งที่เราค้นพบก็คือมีนักเรียนบางส่วนที่เขาเรียนและเขาประสบความสำเร็จนะครับ ก็ อันนี้เราไม่ได้บังคับนะครับ 80 ของเปอร์เซ็นต์ของนักเรียนที่เข้าหลักสูตรเราเนี่ยก็จะเข้าไปเรียนได้นะครับ ก็คือเขาไปเรียนตอนไหนก็ได้นะครับ ในนี้ก็จะแบ่งเป็นบทเรียนแล้วก็จะบอกว่าเด็กผ่านไม่ผ่านอะไรเงี้ยนะครับ ก็คล้ายๆกับของ Coursera นะครับ Coursera ก็จะเป็นคลิปวิดีโอ แล้วก็มี quiz แล้วก็ บอกนักศึกษาว่าผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ แต่ว่านี่ก็จะเป็นคลิปง่ายๆสั้นๆนะครับ บวกลบคูณหารเลขยกกำลังอะไรเงี้ยครับเปอร์เซ็นต์แต่ว่าจะเป็นโครงการที่เตรียมความพร้อมให้เด็กเข้ามานะครับ แล้วก็ อันนี้เราถือว่าเราได้รับความสนใจพอสมควรจากเด็กปี 2 นะครับ ก็เป็นกิจกรรมที่เราไม่ได้บังคับนะครับ แต่ว่าเด็กก็จะเข้ามาแล้วก็ตอบโจทย์ในยุคปัจจุบันด้วยที่เราไม่สามารถที่จะเข้าโรงเรียนได้นะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าเนื้อหาในวิชาเนี่ยมันไม่ยากนะครับ เด็กก็จะสามารถที่จะ ทำกิจกรรมแล้วก็ผ่านไปได้นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่าง แรกสุดเลยของหลักสูตรเรานะครับ ก่อนที่เด็กจะเข้ามาเรียนนะครับ ตัวอย่างต่อไปนะครับ เป็นของอาจารย์ณัฐยานะครับ อาจารย์ณัฐยาเนี่ยก็จะดึงความสนใจเด็ก ออกมาอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ตัวหนังสืออาจจะเยอะไปหน่อยนะครับ ก็เราค้นพบว่า ถ้าโจทย์ไม่มีความหลากหลายนะครับ เราจะพบว่าเด็กจะลอกกันนะครับ เราก็เลย1นะครับ ต้องยอมรับเลยว่าเราตรวจการบ้านเหนื่อยมากเลยนะครับ อาจารย์ก็แบ่งออกเป็น2ส่วนนะครับ มีกลุ่มที่1กลุ่มที่2อะไรนะครับ วันนี้อาจจะไม่ได้พูดถึงผลมากนะครับ เพราะว่าจริงๆต้องใช้ วิธีการวิเคราะห์พอสมควรว่าผลมันดีหรือเปล่า แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยเราจะพบว่าถ้าเราสนใจเด็กมากขึ้น ให้เขาทำกิจกรรมมากขึ้น แล้วก็ทำแบบฝึกหัดนะครับ แล้วก็ จริงๆบางกิจกรรมเนี่ยต้องบังคับด้วยซ้ำนะครับว่าถ้าไม่ทำเนี่ยก็เราจะต้องตกลงตั้งแต่ต้นเทอมเลยครับว่าถ้าบางกิจกรรมเขาส่งการบ้านไม่ครบกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยครับเขาจะไม่มีสิทธิ์สอบนะครับ ก็แต่ว่าต้องแจ้งตั้งแต่ต้นเทอมเลยครับวางแผนตั้งแต่ต้นเทอมเลยว่าเราจะให้เขาทำการบ้านกี่ชิ้นกี่ชิ้นอะไรครับในแต่ละอันนะครับ กิจกรรมนี้อาจารย์ณัฐยาแบ่งออกเป็น2ส่วนนะครับแต่ว่ายอมรับเลยว่าเหนื่อยสำหรับผู้สอนมากนะครับแล้วก็มีโจทย์ที่หลากหลายแล้วก็เปิดโอกาสให้เด็กเนี่ยเข้ามาถามนะครับตอนที่เราว่างนะครับเด็กก็จะมีช่องทางการติดต่อแล้วก็เข้ามาถามสังเกตว่าจำนวนเด็กเนี่ยไม่เยอะนะครับแต่ถ้ากับวิชาที่เยอะเนี่ยก็จะทำลักษณะนี้ไม่ได้นะครับก็จะต้องเปลี่ยนรูปแบบนะครับ อาจจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งอะไรเงี้ยครับ เดี๋ยวนะครับ โอเค เหมือนจะซ้ำเนาะแต่ว่าโอเคของวิชาแลบบ้างของอาจารย์จักริดนะครับอาจารย์จักริดก็ดึงความสนใจเด็กโดย ให้เด็กเนี่ย หลังจากที่ทำแลบเสร็จแล้วเนาะบางปีเนี่ยอาจารย์จักริดก็จะให้ทำเว็บไซต์นะครับ เด็กเด็กเนี่ยจะเรียนรู้จริงๆก็ต่อเมื่อเขาได้สอนคนอื่นครับ เขาได้สอนคนอื่นมันจะมี พีระมิดการเรียนรู้แบบนี้อยู่นะครับถ้าเขาสอนคนอื่นนะครับถ้าเขาสอนคนอื่นเนี่ยเขาจะ มีการคิดสังเคราะห์อะไรเงี้ยครับที่ดีแล้วก็ได้ความรู้มากกว่าที่เราสอนเขานะครับก็จะมีตัวอย่างนะครับอันนี้จะเป็นวิชาแลบนะครับแต่ว่า พอเราจบแลบแล้วเนี่ยแต่ละกลุ่มก็จะได้กลับไปทบทวน แล้วก็ทำคลิปมาส่งนะครับก็ได้คะแนนตรงส่วนนี้ไปแล้วก็ได้ฝึกทักษะการนำเสนอ ได้ทบทวนวิชาความรู้นะครับ แล้วก็อาจารย์เองก็จะต้องเช็คด้วยว่านักศึกษาถ่ายทอด ความรู้เนี่ยได้อย่างถูกต้องหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้เป็นของอาจารย์จักริดนะครับ ของท่านอื่นๆเนี่ยอย่างด้วยเวลาที่จำกัดเนี่ยครับ ก็ผมก็ไม่ได้มีเวลารวบรวมนะครับเพราะว่าเราก็ต้องสอบถามแล้วก็ เอามาลงนะครับอย่างอาจารย์ชนรงค์เองเนี่ยก็จะมีการแบ่งกลุ่มนะครับสำหรับบางวิชานะครับอย่างเช่นวิชาแมทนะครับก็จะมีแบ่งกลุ่มแล้วก็ทำกิจกรรมนะครับของอาจารย์ฉัตรชัยเนี่ยต้องเป็นกลุ่มอยู่ต้องเป็นงานที่สร้างสรรค์อยู่แล้วเพราะว่ามันจะเป็น design project นะครับของนักศึกษาชั้นปีที่4นะครับอาจารย์ฉัตรชัยเองเนี่ยแกก็เน้นผู้เรียนตรงที่ว่าส่วนใหญ่อาจารย์ฉัตรชัยจะสอนตอนเย็นนะครับเด็กชอบมากเลยนะครับวิชาตอนเย็นนะครับ ก็สอนไปเรื่อยๆเลยครับก็ ทำไม่เป็นก็ทำไปเรื่อยๆนะครับอาจารย์ก็ทุ่มเทกับการสอนนะครับก็เน้นเด็กๆเนี่ยจะ alert จริงๆตอนเย็นๆถ้าเราสังเกตนะครับวิชาเช้าๆเนี่ยเด็กจะขาด เรียนเป็นประจำนะครับแต่ว่าวิชาเย็นๆเนี่ยเด็กตื่นแล้วนะครับก็มาเรียนได้อะไรเงี้ยนะครับ ในส่วน ต่อไปนะครับผมขอพูดในส่วนของตัวเองแล้วกันนะครับอันนี้ก็เป็นวิชาหลักๆที่ผมสอนนะครับมี process control นะครับของวิชาปี 4มี computer programming นะครับที่สอนกับ ภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้านะครับแล้วก็มีแลบต่างๆนะครับมีวิชาเลือก bioreactor นะครับมีวิชาปี 2 ด้วยผมสอนปี 2 กับปี 4 นะครับซึ่งก็ จะมีความ แตกต่างกันพอสมควรผมขอออกตัวเลยว่าถ้าพูดถึงคะแนนประเมินเนี่ย ผมเนี่ยได้คะแนนประเมินต่ำที่สุดของหลักสูตรนะครับโดยเฉพาะวิชาปี 2 นะครับ ก็จริงๆเราก็สอนเด็กเนาะ คะแนนประเมินคือตัวเลขนะครับแล้วก็ <laughs> โอเคเราดูคอมเมนต์นะครับซึ่งคอมเมนต์ของเขาก็เป็นจริงครับก็บางอย่างเนี่ยเราโจทย์เรา open มากเกินไปเด็กมันก็ มีความยากลำบากในการทำโจทย์นะครับแต่ว่าเราก็น้อมรับนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งก็คือเราตั้งใจให้เขาเรียนนะครับ ก็อย่างที่บอกวิชาปี2เนี่ยคะแนนประเมินผมจะต่ำสุดแล้วก็ผม ในบางเทอมหรือก่อนหน้านี้นะครับก็ ในบางเทอมก่อนหน้านี้ก็ผมต้องชี้แจง F เกิน 15% นะครับผมก็ชี้แจงนะครับก็แนบคะแนนแนบอะไรอย่างนี้มานะครับก็ ปัจจุบันก็ดีขึ้นนะครับเรามีวิธีการจัดการนะครับก็ปรับปรุงแล้วก็ F ก็น้อยลงนะครับ อาจจะเป็นเพราะเด็กถอนมากขึ้นก็ได้นะครับ เอามาดูกิจกรรมนะครับอย่างวิชานี้คะแนนต่ำสุดเลยนะครับคะแนนประเมินนะครับผมก็จะมีเว็บไซต์ให้เด็กทำนะครับอาจจะไปเร็วๆเลยนะครับเป็นจะได้เปิดโอกาสให้ซักถามตอนช่วงหลังนะครับ มีเว็บไซต์นะครับมีลิงก์ด้วยนะครับมีคะแนนมีอะไรเงี้ยครับอันนี้ตั้งแต่ปี 2017 นะครับปีนี้ 2021 นะครับก็ปัจจุบันก็มีนะครับมีเว็บไซต์เหมือนกันนะครับก็ ให้งานให้กิจกรรมทำนะครับแล้วก็ ส่วนหนึ่งที่ผมจะเอามาใช้ก็คือมีพวก ซอฟต์แวร์ออนไลน์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวิชานี้นะครับก็ให้เด็กลองทำแล้วก็ทำโจทย์ที่เราทำในห้องแหละนะครับแต่ว่าใช้ เว็บไซต์พวกนั้นอย่างเช่น Wolfram อะไรเงี้ยครับในการแก้ปัญหาแล้วก็ทำโจทย์ได้นะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับก็อันนี้ผมจะไม่เปิดคลิปนะครับอย่างเช่นตัวนี้เด็กก็จะสอนนะครับอันนี้เป็นอีกเทคนิคหนึ่งเลยตั้งแต่ปี เด็กรุ่นนี้ตอนนี้อยู่ปี4นะครับตอนนี้อยู่ปี4ก็เด็กรหัส61เนาะก็เขาไม่มี iPad นะครับแต่ว่าเขาทำลักษณะเนี้ยแล้วเป็นคลิปที่ดีมากนะครับแล้วก็ส่งเสริมอย่างที่ผมบอกว่าถ้าเด็กได้สอนคนอื่นเนี่ยการเรียนรู้เขาเนี่ยก็จะมีค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับการบ้างอย่างที่ผมบอกว่าเราแก้ปัญหาบางทีก็คือเราให้เป็นกลุ่มไปเลยแล้วเราก็ต้องเหนื่อยครับเราก็ต้องรีเช็คว่าสมาชิกแต่ละกลุ่มเนี่ยเข้าใจโจทย์ข้อนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยครับก็คือการบ้านเดี่ยวๆเนี่ยให้ทำน้อยมากนะครับการบ้านเดี่ยวจะให้ตอนที่แบบเป็นโจทย์ที่ง่ายเบสิกแล้วก็ คิดว่าเด็กไม่ลอกกันนะครับก็จะคุ้มค่าเหนื่อยกับการตรวจของเรานะครับแต่ถ้าเราให้เป็นโจทย์ไปเดี่ยวๆเนี่ยเราคาดหวังได้เลยนะครับก็น่าจะ มีก๊อปปี้เดียวอะไรเงี้ยครับ อันนี้เป็นวิชาปี2นะครับเป็นลักษณะนี้นะครับ ไปต่อนะครับอันนี้เป็นวิชาปี4แล้วนะครับอันนี้ก็2ปีที่แล้วนะครับอันนี้ ผมบังเอิญว่าแต่ละครั้งเนี่ยบางทีพอมีโอกาสผมก็จะให้ ผมจะบันทึกไว้ด้วยนะครับหรือว่าให้เด็กบันทึกด้วยนะครับอันนี้ ตั้งแต่2ปีที่แล้วอันนี้เราเรียนที่ห้อง Smart Classroom เนาะแล้วก็ให้แต่ว่าอย่างที่ต้องยอมรับต้องเสียเวลาค่อนข้างมากนะครับเพราะปกติเราเลคเชอร์เนี่ย ไม่นานครับแป๊บเดียวเราจบแล้วนะครับแต่ว่าถ้าเราทำกิจกรรมเนี่ย มันจะนานแล้วก็ เด็กก็จะค่อยๆทำนะครับแต่พอเขาทำแล้วทำเป็นคลิปให้เขาดูแล้วเนี่ยเขาก็จะมีความภาคภูมิใจในผลงานของเรานะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผม ค้นพบก็คือว่าบางครั้งเนี่ยเราจะบอกว่า ซ้อมอะไรเงี้ยครับยังไม่เอาจริง เห็นไหมมันเสียเวลาใช่ไหมครับซ้อมไม่เอาจริงแล้วเราก็บอกว่าอ่ะตรงเนี้ยต้องพูดแบบนี้แบบนี้นะเพราะว่าเนื้อหาทฤษฎีเป็นแบบนี้แล้วตอนที่ผมอัดคลิปอ่ะผมก็บอกว่าเนี่ยเอาจริงนะเอาตามที่เรา ได้ซ้อมกันเลยแล้วก็ได้ correct เรียบร้อยแล้วบางทีเด็กเนี่ยความรู้ครั้งแรกเนี่ยเขายังไม่ถูกต้องเนาะเราเป็นคุณครูเงี้ยเราก็ต้องบอกว่า ที่ถูกต้องเราพูดอย่างนี้เนาะอะไรเงี้ยครับก็สอนวิธีการทำงานให้เขาไปด้วยว่าเราต้องมีการซ้อมแล้วก็มีการเตรียมตัวมาอะไรเงี้ยครับแล้วก็ข้อมูลไหนไม่ถูกต้องเราก็ต้องเช็คก่อนนะครับอันนี้เป็นวิชาปี 4 ซึ่ง ค่อนข้างจะ เผอิญผมสอนวิชานี้ตลอดนะครับก็เลยอาจจะปรับปรุงเนื้อหาอะไรเงี้ยค่อนข้างบ่อยแล้วก็ กิจกรรมก็จะหลากหลายกว่าวิชาอื่นๆนะครับ แล้วก็อย่างเช่นเนี้ยอันนี้ของปีที่แล้วนะครับเอาขออวดของก่อนนะครับก็อันนี้เราเริ่มตั้งแต่โควิดคราวที่แล้วนะครับก็นักเรียน6คนเองนะครับลงทะเบียนตอนนั้นแต่ว่าเรามาไม่ได้เราก็เลยแบบอ่ะทำยังไงดีแล้วก็อัดคลิปนะครับพออัดคลิปบทที่1ไปคลิปนี้ยาวมากเลยนะครับประมาณ ชั่วโมงหนึ่งนะครับแต่ว่าตอนนี้มีคนวิว แล้วประมาณ700วิวซึ่ง อันนี้เราตั้งใจทำให้เด็กแค่6คนเองนะครับ ก็อยากจะฝากว่าถ้าอาจารย์ท่านอื่นๆก็ลองทำคลิปดูก่อนนะครับเราก็ปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับคลิปเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นแล้วก็ประสบความสำเร็จภายใน วันเดียวเนาะมันต้องใช้เวลาพอสมควรแล้วก็คลิปมันต้องมีการปรับปรุงเรื่อยๆแต่ถ้าเราใช้มืออาชีพเนี่ยอย่างที่ผมบอก เราอาจจะไม่ต้องใช้เวลานานขนาดนี้ก็ได้อะไรเงี้ยครับ นะครับหรือบางคลิปอย่างเช่นเนี่ย3ปี4ปีเงี้ยครับบางคลิปเนี่ยยาวมากชั่วโมงกว่ามีคนมากดดูตั้ง900กว่าวิวแล้วนะครับคือผมก็ภูมิใจนะเพราะว่าเด็กภาควิชาเราไม่ได้เยอะอะไรนะครับปีหนึ่ง40คนอะไรเงี้ยครับ คลิปบางคลิปเนี่ยจะดึงดูดก็ต่อเมื่อคลิปมันสั้นๆแล้วก็บางทีเป็นการแก้ปัญหาโจทย์ที่ไม่ได้ยาวมากอะไรเงี้ยครับ ก็สามารถทำได้แล้วก็ฝากไว้ว่าก็คือเราลองเริ่มทำดูก่อนนะครับแล้วก็ปรับปรุงไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะโจทย์อีกข้อหนึ่งอันนี้คล้ายๆของอาจารย์ประสิทธิ์เลยนะครับเหมือนกันโดยบังเอิญนะครับ <laughs> ก็ให้เด็กทำโจทย์มานะครับแต่ว่ามันจะใช้ผม บางวิชาเนี่ยผมเปิดเกือบทุกเทอมเพราะว่าผมไม่อยากให้เด็กเครียดครับ เพราะว่าถ้าเราสอนเด็กที่อยากจะเรียนอยากจะจบเนาะกับเด็กที่สมควรที่จะจบแล้วอะไรเงี้ยครับวิชานี้จะเป็นวิชาเทอมสุดท้ายของเด็กนะครับซึ่งถ้าเราเปิด ไม่บ่อย ก็เด็กก็จะมาออกันก็จะมีความหลากหลายของนักศึกษาซึ่งผมเข้าใจว่าถ้านักศึกษาเก่งเรียนกับนักศึกษาไม่เก่งเนี่ย อาจารย์ผู้สอนเนี่ยน่าจะมีความ เหนื่อยพอสมควรนะครับอันนี้บางครั้งผมให้ทำเป็นการบ้านเป็นคลิปมาเด็กก็ทำได้ดีโดยที่ไม่ต้องใช้ iPad ครับเด็กเขาพอเราให้ตัวอย่างปุ๊บเขาก็ใช้แค่กล้องมือถือที่เขามีอยู่ หาที่วางดีๆ เบื้องหลังอาจจะเป็นแค่หนังสือแล้วก็วางอย่างเงี้ยครับเขาก็สามารถทำโจทย์ได้นะครับ แล้วก็บางครั้งเนี่ยเราเชื่อมโยงกับทฤษฎีกับภาคปฏิบัตินะครับบางทีเราสอน บางวิชาเนี่ยเราสอนในห้องแลบเลยแล้วก็เชื่อมโยงว่าสมการที่เกิดขึ้นคืออะไรให้เขาทำแลบอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ผูกเป็นผลการทดลองเชื่อมโยงกับทฤษฎีบางครั้งเนี่ยเขาเห็นภาพมากกว่านะครับ แต่ต้องยอมรับครับว่าเสียเวลาพอสมควรแล้วก็ ใช้เวลาในการเตรียมว่าเราจะออกแบบกิจกรรมยังไงให้เขา ทำงานเนี่ยค่อนข้างนานนะครับ อันนี้จะเป็นในห้องแลบนะครับที่ EN7 นะครับ แล้วก็บางวิชาเลือกเนี่ยเรา นอกจากทฤษฎีแล้วเนี่ยเราให้เขาปฏิบัติด้วยนะครับแต่ปฏิบัติเนี่ยบางทีการทำรายงานธรรมดาเนี่ย ก็ดีนะครับแต่ว่าผมคิดว่าการทำรายงานและสรุปเป็นโปสเตอร์เนี่ยอันนี้เราเพิ่งใช้ปีที่แล้วนะครับอันนี้โควิดซาไปแล้วนะครับ ซาช่วงนั้นนะครับก็ให้เขาออกแบบแล้วก็ ใส่ลงไปในโปสเตอร์นะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมจะปลูกฝังกับเขาก็คือว่าต้องเอาโปสเตอร์มาเช็คก่อนนะครับก่อนที่จะปริ้นนะครับพอเช็คแล้วเราคิดว่ามันโอเคคนอื่นมาดูได้แล้วเราก็ให้เขานำเสนอนะครับการนำเสนอก็ผมจะมีบังเอิญเนี่ยแต่ละปีเนี่ยเราจะมีทีมงานอยู่แล้วนะครับเป็นเด็กของเรานี่แหละนะครับ เราจะค้นพบช้างเผือกอยู่แล้วนะครับ ก็ใช้งานพวกเขานี่แหละให้ถ่ายคลิปเพื่อนๆนะครับก็พวกนี้ก็จะ บางส่วนก็เผยแพร่แล้วนะครับบางส่วนก็ยังไม่เผยแพร่นะครับก็อันนี้ก็จะเป็นโปรเจกต์แล้วก็ตอนนำเสนอก็ให้นำเสนอเป็นโปสเตอร์ด้วยแทนที่จะเป็นรูปแบบ PowerPoint อะไรเงี้ยก็เป็นการนำเสนอแบบต่างๆเด็กก็จะสนใจแล้วก็ผมมี feedback ตรงนี้ด้วยว่าเด็กเขาคอมเมนต์กันเองว่าโปสเตอร์ของเธอดียังไงโปสเตอร์ของเพื่อนต้องปรับปรุงยังไงบ้างนะครับคอมเมนต์เด็กก็จะไม่ได้ รุนแรงนะครับส่วนใหญ่เขาจะชมกันเองด้วยซ้ำนะครับก็จะเป็นบรรยากาศการเรียนอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคลิป วันนี้จะไม่เปิดคลิปเลยนะครับแล้วก็เป็นรูปแบบโปสเตอร์นะครับที่เราทำนะครับ ก็จะเป็นการออกแบบ ถังปฏิกรณ์ชีวภาพนะครับ ก็หลายๆแบบแล้วก็เด็กก็จะทำงานก็ค่อนข้างดีนะครับอันนี้เป็นวิชาเลือกนะครับแล้วก็ขอพูดในส่วนของวิชาที่ผมไปช่วยสอน กับของ ทางภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้านะครับ1309200นะครับ ในส่วนของวิชานี้เราจะดึงความสนใจเด็กโดยที่เราประมวลความรู้ต่างๆออกมาเป็นคอร์สโปรเจกต์นะครับแล้วเราก็ ให้เด็ก ใช้ความรู้ทั้งหมดนะครับ ที่เรียนมาแล้วก็สร้างเป็นโปรเจกต์นะครับโปรเจกต์นี้เด็กเขาจะนำเสนอ การเขียนโปรแกรมแล้ว detect ไอ้ตัวหน้ากากนะครับ ก็จะใช้ความสามารถของภาษาทันสมัยนะครับ ที่มานะครับ ก็ผมว่ามันก็ แล้วก็สืบเนื่องนั้นนะครับ ก็คือผลงานของทีมของเรานะครับนำทีมโดยอาจารย์อารยาฟลอเรนซ์นะครับก็ แล้วก็มีอาจารย์ท่านอาจารย์ประสิทธิ์ด้วยนะครับถ้าอาจารย์สุภเลิกนะครับ แล้วก็ทางวิศวกรรมเคมีก็จะมีอาจารย์ชานรงค์อาจารย์จักริดนะครับ ก็เราไป KM อาจารย์อารยาไป present นะครับ ตอนนั้นก็ ในการใช้ Microsoft Teams นะครับ ดึงความสนใจเด็กนะครับ แล้วก็ทำให้เด็กมีส่วนร่วม engagement นะครับ ก็อันนี้ย้ำอีกนิดนึงนะครับ ก็ได้รางวัลมานะครับ ก็เป็นภาพความภาคภูมิใจของทีมนะครับ จะสังเกตเห็นว่าการเรียนการสอนเนี่ย ถ้าทำเป็นทีมเนี่ย บางครั้งมันความ คิดสร้างสรรค์อะไรเงี้ยมันก็จะเกิดขึ้นนะครับ ดีกว่าที่เราทำเดี่ยวๆเราอาจจะเหนื่อย ไหมนะครับ แต่ว่าบางถ้าเราเป็นทีมอ่ะผมว่าบางคนก็จะถนัดอีกแบบนึง บางคนก็จะถนัดอีกแบบนึงอะไรเงี้ยครับ ก็จริง ๆ ก็ในวิชานี้เราก็ต้องขอบคุณทีมงานด้วยนะครับ ผมใกล้จะจบแล้วนะครับ อีก 2 สไลด์นะครับ ก็สิ่งที่ผมคาดหวังจาก การ KM วันนี้นะครับ พอดีโจทย์มันกว้างนะ ผมก็เลย ผมขอเติมอันนี้เข้าไปอีกนิดนึงนะครับ ความคาดหวังนะครับ สิ่งที่คาดหวัง ก็คือผมอยากเห็นการจัดการวิชาตรงกลางของคณะวิศวกรรมศาสตร์เราเนี่ยที่เป็นระบบนะครับ ระบบอะไรก็ได้ที่ดึงดูดทุกคนให้มามีส่วนร่วมครับ เหมือนเราดึงดูดเด็กอ่ะให้มีส่วนร่วมกับคอร์สเรียนของเราหรือว่ากิจกรรมของเราเนี่ยครับในวิชาตรงกลางเนี่ยผมก็อยากจะมีระบบที่ดึงดูดความสนใจของ เพื่อนๆหรือว่าเพื่อนร่วมงานของคณะวิศวกรรมศาสตร์เนี่ยเข้ามาช่วยกันเรียนการสอนแล้วก็พัฒนาให้มันเกิดรูปแบบที่ตอบโจทย์กับเด็กด้วยนะครับ คือเราต้องยอมรับว่าก่อนที่เด็กจะสนใจเนี่ยเราอาจจะต้องสนใจกับสิ่งพวกนั้นก่อนด้วยนะครับ แล้วก็ผมคิดว่า ขอบ่นนิดนึงผมว่าผมก็อาจจะเปิดวิชาเยอะไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับผมก็ไม่มีเวลาพัฒนาตัวเองเลยนะครับ ก็ <laughs> ผมคิดว่า ในส่วนนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ อาจารย์เองก็ต้องมีการพัฒนาเพิ่มพูนความรู้ไปเรื่อยๆนะครับ ผมคิดว่าบางที เดี๋ยวก็เปิดเทอมแล้วอะไรเงี้ยครับ แล้วก็เอ๊ะทำไมเทอมนี้สอนเยอะจังเลยอะไรครับ แล้วก็ระบบณปัจจุบันระบบ ออนไลน์เนี่ยของคณะเราก็ไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่นะครับ อื่นๆเนี่ยผมละไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเปิดช่องให้ถามนะครับ ผมขอปิดท้ายด้วย เมื่อกี้บ่นไปแล้วเนาะ ด้วยคำคมแล้วกันนะครับ ว่าถ้าสมมุติว่าเรา อันนี้ผมจำเอามาจากสตีเฟนฮอว์กินนะครับ ก็ถ้าไม่มีความไม่สมบูรณ์แบบเนาะก็เหมือนว่าระบบมันไม่ดีนู่นนี่นั่นนะครับ ผมแล้วก็ท่านอื่นๆ ก็คงจะไม่ได้มายืนอยู่ตรงนี้นะครับพอ ก็ขอแปลประมาณนี้นะครับ <laughs> ครับ แล้วผมคิดว่าเหลืออีก 5 นาทีครับ ก็ เปิดโอกาสให้ ท่านต่างๆได้เสนอข้อคิดเห็นนะครับก็ยินดีที่จะปรับปรุงตัวเองแล้วก็พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณมากครับ